ดิวกับป๋อนะลูก เอาไม้แหย่เข้าไปลึกๆ เพื่อไม่ให้มันแน่น เผา วันนี้เผาขยะนะคะ วันนี้ จิตอาสาทำความสะอาดกำปั้นก็ทำ กำปั้นก็ทำช่วยกันกำปั้นนี่อยู่ม.3แล้ว กำปั้นอยู่ม.3แล้วกลุ่มนั้นใหญ่เลยค่ะ กลุ่มใหญ่เลย รอบบริเวณต้องบอกว่ารอบบริเวณ หอพักนักกีฬานะคะรอบบริเวณแม่ก็แอบมาดูหน่อยจริงๆแล้วจะมาดูตอนเขาเตะฟุตบอลว่าโค้ชจะสอนอย่างไรแต่ตอนนี้เห็นเขาจิตอาสา ทำ โค้ชบังคับค่ะโค้ชบังคับจริงๆแล้วแม่หยอกนะคะที่บอกโค้ชบังคับจริงๆแล้วมีจิตอาสาที่จะทำ นี่เห็นไหม สะอาดเลยเนี่ยค่ะ ใบไผ่จากกอไผ่เนี่ย ร่วงลงมาหน้าแล้งก็ร่วงเยอะ ก็ทำเป๊ปซี่ทำ พี่แบงค์ทำ พี่คิวทำ กำปั้น เสียแขก บอล โอ้ยตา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 ย อะไรมันทำไมเหมือนพม่าที่เหมือนเขากวาดต้อนทหารจากอยุธยาจะไปรบที่พม่าชนะไหมนี่ ชนะ เราเป็นคนไทยต้องชนะสิ เป๊ปซี่แกกล้ามใหญ่กว่าเพื่อนกินเยอะกว่าเพื่อนทำอะไรบอกแม่มาสิวันนี้
ขนขยะครับ
ขนขยะนะคะ ขนขยะช่วยกันทั้งพี่คิวพี่ดิวโอ้ภูมิ วันนี้หมดรอเลยนะ พี่เปาเป็นยังไงมั่งพี่เปา เจเจหายหรือยังนี่ลูก หายแน่นะ แล้วอาการเจ็บกล้ามเนื้ออะไรไม่มีเลยเหรอ หายไปปลิดทิ้งนี่นะ ดีมากแม่ก็จะได้ดีใจด้วย นะ หาย บอล เพิ่งตื่นเหรอลูก ทำไมผมมันยาวเฟื้อยอย่างนั้นล่ะ หล่อผู้หญิงคนไหนเขาชมว่าหล่อนะบอกแม่หน่อยบอกชื่อมาหน่อยแม่จะไปถามมันถึงบ้านเลย นะ ไม่ใช่แม่ไม่ได้ว่าอย่างนั้นว่าไม่ได้ว่าหล่อพี่ทิวพี่คิว ฟิล์ม ไหนมิกิ
นั่นครับชมไอ้บอลว่าหล่อครับ
โอ้มิกิจัง ชมบอลว่าหล่อโอ้โหแกเพี้ยนไปกับเขาหรือเปล่าเนี่ย ใบไผ่นะคะก็รอบบริเวณ โค้ช ป่วยๆก็ต้องมาสาธิตวิธีกวาด ผู้หญิงทำไมชอบแต่คนสวยๆที่อยู่ของตัวเองก็ต้องสะอาด แม่สอนว่าไง แม่สอนว่ายังไงห้องน้ำจะต้องสะอาดกว่าห้องนอน โดยรอบบริเวณโดยรอบก็ต้องสะอาด งูเงี้ยวเคี้ยวขอจะได้ไม่ เข้ามาหา หน้าแล้งนี่ไม่เท่าไหร่หน้าฝนนี่สิ ลำบากเลย หน้าแล้งนี่แล้งไปอีกหลายเดือนนะคะเนี่ย เอา รีบทำแล้วเลยรีบแต่งตัวลงไป ซ้อม